กงกงฉี่ครับทุกคน นะวันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวไก่ กัน และวันนี้เราจะไม่ได้กินธรรมดา เราจะมากินพริกสามซอง โดยการเทหมดหน้าตัก เราจะไม่ตัดต่อเยอะนะทุกคน ซองที่หนึ่ง แค่ซองที่หนึ่งก็ตายหาตายโหงกันหมดแล้ว ซองที่สอง กิ๊ช่วยกินด้วยนะ ถือมาสามซองเทไปแล้วสองซอง เอาสองซองก่อนทุกคนจานมันเล็กอะ ทุกคนพริกก็สองสองเอ่อ สองถุงใหญ่เต็มๆนะ part แรกจะเป็นการปรุงเฉยๆนะ เดี๋ยวมันจะมี part สอง part สองกับ part สามเดี๋ยวผมจะกินให้ดูแบบไม่ตัดไม่ตัดต่อเลย ปริมาณพริกก็อยู่ที่ หกสิบกรัมเป็นพริกป่นนะ คลิปนี้ขอปรุงก่อนแล้วกันเพราะว่าวิดีโอมันถ่ายได้แค่สามนาที กดติดตามผมด้วยนะทุกคนอุ้ยเหี้ย น้ำล้น ที่สั่งมาก็เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะทุกคน โอ้ยมันเอ้ยพริกมันทำไมเป็นอย่างนี้วะ
เดี๋ยวมันลอยอ่ะพริกเยอะไอ้นี่
มันจะลอยใช่ไหม
ใช่
โอ้กินออกเลยว่ะ ทุกคนตอนนี้น้ำแกงเราลงไปไม่ถึงเส้นแล้วนะ น้ำแกงเราอยู่ที่ข้างบนแล้วนะ แม่งเทน้ำแกงไม่ได้อีก <laughs> โอ้โอ้โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ย เหี้ยเหี้ย ตะเกียบอยู่ไหนวะ ต้องเอาจานรองก่อน กินมา คนละคำ เร็ว <laughs> เอาละเดี๋ยวเจอกัน part สองดูปริมาณนะผมไม่ได้ลดจำนวนนะดูไว้ดูไว้